สวัสดีครับสวนกิตติธราครับผมคลิปนี้ผมจะเพื่อนๆมาดู เราจะปลูกผักสลัดเนี่ยโดยที่ไม่อนุบาลเนี่ย จะต้องเติมน้ำแบบไหนยังไงเพราะแต่ละฤดูเนี่ยรายละเอียดมันแตกต่างกันนะครับวันนี้จะพามาดูครับว่าต้นเล็กและต้นที่จะปลูก เติมน้ำแบบไหนยังไงไม่ยากครับ มาบอกรายละเอียดให้เพื่อนๆไปปรับใช้นะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องแล้วกันครับผม ตอนนี้ทางสวนก็มีผลิตภัณฑ์เป็นพริกป่น คั่วมือเลยนะครับคั่วเองแล้วก็ที่สำคัญครับตำเองด้วยตำกับมือด้วยครกตั้งแต่สมัยรุ่นคุณย่าผมขนาดใหญ่มาก พริกป่นที่คั่วเองตำเองแบบนี้นะครับรสชาติจะเผ็ดแล้วก็กลิ่นหอมมากครับเก็บไว้ได้นานซึ่งผมขายกระปุกละแปดสิบเก้าบาทครับค่าส่งครั้งละสามสิบบาทเก็บปลายทางได้ครับ นี่ฮะ พริกป่นเก็บไว้ในกระปุกแบบนี้ เก็บไว้ได้นานกลิ่นหอมหยิบใช้ตอนไหนก็สะดวกครับมีติดครัวไว้ดีแน่นอนครับรุ่นนี้ก็จะปลูก น่าจะพรุ่งนี้แหละครับเพราะว่าวันนี้ ญาติมาสวนก็ น่าจะไม่ได้ปลูก <laughs> ตามนั้นครับมาดูครับ นี่คือน้ำธรรมชาติในการปลูกยังไม่ได้เติมปุ๋ยครับเติมปุ๋ยหลังหรือเติมปุ๋ยก่อนเติมปุ๋ยก่อนจะดีกว่าครับแต่ของผมเนี่ยเติมปุ๋ย A แล้วปลูกแล้วเติมปุ๋ย B ก็ได้เติมปุ๋ยทั้งสองอย่างแล้วปลูกก็ได้ปลูกเสร็จค่อยเติมปุ๋ยก็ได้ ไม่ยากอันนี้เติมปุ๋ยแล้วครับโซนนี้ นี่ดูสีน้ำครับแดงเลย อันนี้ยังไม่ปลูกต้นพันธุ์ที่จะปลูกก็คือตัวนี้เดี๋ยวพามาดูครับ รุ่นนี้ผมก็ปลูกแล้วฮะดูนะครับรุ่นนี้เนี่ย ฟิเล Green Cos Green Coral Red Coral Green Oak Red Oak รุ่นนี้เป็นอย่างนี้ รุ่นนี้ก็ยังเหมือนเดิมแต่รุ่นที่จะลงเนี่ย คุยกับร้านใหม่แล้วปลูกหกอย่าง เอาตามที่ร้านต้องการคือผมมีลูกค้าเพิ่มเนาะก็เลยพามาดูว่าไซส์เนี่ยผมปลูก แล้วทีนี้เวลาผมปลูกเนี่ย ผมลงกล่องจริงเลยผมไม่ได้มีการไปอนุบาลในกล่องอื่นนะ ก็คือลงกล่องจริงเลยข้อดีของการลงกล่องจริงก็คือเราไม่ต้องย้ายกล่อง การย้ายกล่องในฤดูร้อนเนี่ยมันลำบากครับเพราะว่าถ้าปริมาณน้ำไม่เท่ากันกับกล่องที่เราย้ายไปหรือว่า ปริมาณปุ๋ยไม่เท่ากัน หรือย้ายเวลาที่อากาศร้อน งานเข้าเลยครับเขาจะค่อยๆทยอยตายโดยที่ไม่บอกกล่าวเราเลยตรงนี้ก็ลำบากหน่อยนะครับก็ดูเอาแต่สำหรับเพื่อนๆที่มีพื้นที่น้อยนะผมว่าอนุบาลก่อนลงกล่องจริงจะดีกว่ามันจะประหยัดพื้นที่แต่อย่างผมพื้นที่ผมเหลือเนาะผมก็ปลูกไปเลยใส่ปุ๋ยรอบเดียวเติมปุ๋ยรอบเดียวไม่ต้องวัดค่าน้ำ ปลูกไปก็เราเก็บอย่างเดียวเลยผมก็ง่ายแบบนั้นแต่ ผมจะฟิกอย่างหนึ่งทุกๆครั้งที่ผมพูดเนี่ยที่ผมทำคลิปเนี่ยก็คือการเติมน้ำให้มันเต็ม เต็มอย่างนี้เลยครับถ้ามันเต็มมากกว่านี้ได้ผมก็จะทำแต่มันเต็มได้แค่นี้ครับ ดูนะฮะ อันนี้ ที่ผมให้ดูก็คือเติมปุ๋ยแล้ว แต่จะลงปลูกนะฮะ เติมน้ำเต็มเลยแบบนี้ ที่สำคัญนะครับ ต้องให้ได้ระดับน้ำ ถ้าเกิดเขาเอียงเนี่ย เอียงฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ถ้าทางนี้น้ำเต็ม ฝั่งนู้นน้ำไม่เต็ม เวลาเราปลูกมา รากก็ ไม่สวย ต้นที่น้ำเยอะก็จะสวย ต้นที่น้ำน้อยก็อาจจะตายได้ ต้นจะโตไม่เท่ากัน ตรงนี้ก็ดูนะครับ ปรับระดับน้ำเอาให้ได้ในการปลูก แต่ถ้าถามผมว่าผมรอบนี้ผมไม่ได้ล้างฝาครับ ฝาจะขี้เหร่ได้ไหม ก็ได้นะครับ แต่ไม่ควรทำนะครับ อันไหนที่ไม่ดีก็ไม่ต้องทำตามผม เพราะว่าเวลาผมจำกัด ถ้าเลือกได้ผมก็จะล้าง แต่รุ่นนี้พิเศษครับ ผมเปลี่ยนถุงดำ <laughs> ปกติจะ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปผมเนาะ ถุงดำผมนี่สภาพแบบ ตายมันไปข้างเลย เดี๋ยวพามาดูถุงดำอันตัวเก่านะว่าเออผมผมผมใช้มันขนาดไหน ทุกรุ่นนี้ก็ตัวเก่าหมดเลยอ่ะดูตรงนี้เนี่ย ดูครับสภาพ หลุดลุ่ยยุ่ยเลยเนี่ยฮะ ดู ฉีกติดมาเลยครับ ไม่จำเป็นต้องไปฉีกหรอกครับ มันมาเองเนี่ย อืมก็ใช้หลายครั้งมาก ดูครับในสภาพ ผุพัง ทีนี้ผม อยากจะบอกเพื่อนๆอย่างหนึ่งว่า อย่างผมเคยทำคลิปว่าใช้น้ำปุ๋ยเก่าเนาะ สำหรับหน้าร้อนถ้าเป็นไปได้อย่าใช้นะครับ เปลี่ยนดีกว่า มันจะโตได้มากกว่า ถ้าเป็นฤดูหนาวฤดูฝนอยากใช้ซ้ำก็ใช้ไปเลย เว้นแต่ว่ามันเป็นเชื้อราก็อย่าใช้ ถ้าไม่เป็นเชื้อราก็ใช้ไปเลย แค่นั้นแหละครับ ตรงนี้ อ่าสำหรับเพื่อนๆคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับ หรืออยากได้ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ก็แอดไลน์ถามไถ่ได้นะครับ ตรงนี้ วันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมาดูว่า ลงผักเนี่ยแบบไม่วัดค่าน้ำเนี่ย ต้องเน้นอะไรเป็นพิเศษก็คือเน้นน้ำนี่แหละครับ ปริมาณน้ำเลยครับ ถ้าเพื่อนๆใช้น้ำประปา ปลูกใส่ปุ๋ยเสร็จเนี่ย มันมีฝ้านะครับ ใช้ฟองน้ำปาด ปาดยังไงอะพอดีผมมีฟองน้ำเก่าแถวเนี้ย เดี๋ยวนะ ผมเขย่าเขย่าก่อน นี่ครับ เดี๋ยวนะ โอ้ยฟองน้ำผมก็เนาะ เดี๋ยว อ่ะนี่ถ้ามีฝ้านะครับ แบบนี้ครับ ทำเหมือนรถเกรด ปาบมาอย่างเงี้ย แค่นี้เลยครับ นี่คราบมันก็จะติดมาอย่างนี้ นี่ออกมาอย่างนี้ครับเนี่ย เกรดมาเนี่ยฟับ เรียบร้อยครับ เนี่ยเป็นวิธีเอาฟองน้ำเอาฝ้าออก ถ้าเพื่อนๆตัก ฝ้ามันจะแตก พอฝ้าแตก มันก็เกิดขึ้นอีก แต่ถ้าเราปาดออกแบบนี้เนี่ย มันจะหมดจดมากกว่า เคยปาดหลายรอบไหมเคยครับสำหรับในหมู่บ้านอย่างบ้านผมเนี่ยเวลาเขาอยากเติมคลอรีนนะครับ ผมอยู่บ้านนอกเนาะอาจจะคุณภาพอาจจะไม่เหมือนในตัวเมืองนะครับ อารมณ์ที่เขาอยากเติมคลอรีนเขาก็เติมเยอะเลย ซึ่งในตอนนั้นเนี่ย ฝ้าก็จะเยอะ ปาดสองสามครั้งก็มีครับ แต่บางทีเราเจอจังหวะที่เขา แทบไม่มีคลอรีนก็ ไม่มีฝ้าเลย แต่ถ้ามีฝ้าเพื่อนๆก็ไม่ต้องกังวลนะครับ แค่ปาดมันออกแค่นั้นแหละครับ ไม่ต้องไปตีไม่ต้องไปหาอะไรใส่เสริมเพิ่มเติมแต่งหรอกนะครับ เพราะว่าจากประสบการณ์ผมเคยทำอยู่ครับ ไออะไรแบบนั้น ข้อสรุปก็คือไม่ต้องไปทำมันหรอกครับ เติมปุ๋ยอย่างเดียวก็พอ ก็ใช้วิธีง่ายๆเอาจัดการแค่นี้เลยครับ อ่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ พาเพื่อนมาดูว่า ถ้าจะปลูกผักเนี่ย โดยไม่ต้องอนุบาลเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เติมน้ำให้มันเต็ม ฤดูไหนก็ช่างครับ เติมน้ำให้มันเต็ม แต่ถ้าเพื่อนๆทำแบบผมแล้วผักมันไม่โต ลองเปลี่ยนปุ๋ยเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ดูครับ แค่นั้น ไม่ต้องซื้อของผมก็ได้ครับนำวิธีการผมไปปรับใช้ เดี๋ยวจะมีเพื่อนๆกลุ่มหนึ่งก็ เห็นไหมขายอีกแล้ว ไม่ต้องซื้อของผมก็ได้ ลองปรับใช้ดู แต่ถ้าซื้อของผมก็ดีทำตามผมไปเลยจะได้ไม่ต้องยาก แค่นี้แหละครับ เพราะว่าผมต้องทำผักแล้วก็มีผักส่งทุกวัน แค่นั้นครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ